โอเคนะครับก็กราบสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเบเบะนะครับ เบเบะก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ เป็นตัวของโกเลมล็อกนะครับ อันนี้ผมซื้อมานานแล้ว มีตัวชุดเชือกนะครับ แล้วก็ตัวชุดแบบสายดึงนะครับ อันนี้เป็นตัวชุดเชือกครับ อันนี้จะเป็นที่จับนะครับ ตัวชุดเชือกจะมีข้อดีอยู่ก็คือ ไม่ต้องเสียเวลาใส่แล้วก็สามารถใส่สายดึงได้ เอ้ยใส่ที่จับได้ตรงนี้ ใส่ได้สามจุดนะครับ แต่ตัวชุดสายจะใส่ได้สองจุด แล้วต้องเสียเวลาใส่สายด้วยนะครับ <coughs> แต่ตัวชุดเชือก เราต้องฝึกให้มากนะครับ ผมฝึกจนเหมือน แบบอยู่ระดับกลางๆแล้วเริ่มชำนาญนิดหน่อยแล้วนะครับผม แต่บางทีก็ดีดแขนบ้างนะ มาเดี๋ยวผมมารีวิวกันก่อนเลย แต่เดี๋ยวผมขอไปหาสนามก่อน โอเคครับ แล้วตอนนี้ผมก็ได้สนามมาแล้วถึงแม้มันจะไม่ไม่เป็นวงกลมนะครับ แต่ว่ามันแข่งได้นะครับ สังเกตว่ามันจะมีร่องรอยอารยธรรมที่เบเบดผมชนแล้วมันเป็นรอยอย่างนี้นะครับโอ้โหแบบสนามเกือบพังเลยนะครับทุกคนโอ้โห ของผมเป็นเบเบดของผมจะเป็นสาย stamina เป็นโกเลมล็อกนะครับ หนึ่งหกศูนย์บิตอะไรก็ไม่รู้นะครับจำจำจำหมายเลขจำหมายเลขและชื่อบิตไม่ได้ เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูก่อนเลยนะครับผม ก่อนอื่นนะขาดดักชึบชึบ นี่นะวิธีประกอบก็ ก็คือ แล้วแต่ทุกคนจะประกอบส่วนไหนก่อนแต่ผมจะเอาตัว ratchet แล้วก็ตัวเบสของโกเลมล็อตมาประกอบกันก่อน จริงๆอันนี้เป็นของดานบัสเตอร์นะครับ เพราะของโกเลมล็อกของผมเนี่ยมันเสีย ใช่ แล้วเราก็จะมาประกบเอาด้านสีขาวๆเนี่ย ประกบเข้าไปตรงร่องนี้เลยนะครับผม นี่นะ นี่นะครับ แล้วเราก็หมุนไปทาง ซ้ายนะครับผม แล้วเราก็จะเอาตัวบิดมา แล้วก็ กดเข้าไปนิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องหวังให้มาก นี่ให้มันดังกึกนะครับ ก็ได้แล้ว สำหรับตัวนี้มันก็จะเป็นสาย stamina อย่างที่ทุกคนบอก แต่ตรงอย่างที่ผมบอก แต่ตรงเนี้ย แต่ไอตรงเหล็กเนี่ยมันมีสารตะกั่วนะครับ เล่นแล้วต้องล้างมือถ้าเป็นของปลอมอะนะ วิธีเช็คนะครับ ถ้าทุกคนยังไม่ได้ดูคลิปคนอื่นมา ก็ วิธีเช็คง่ายๆนะครับ ตรงนี้จะเป็น เป็นน็อตสามรูนะครับนี่ ไม่ใช่ดิน็อตสาม น็อตเป็นรูนะครับ เป็นรูบุบเข้าไปนะครับ แต่อันนี้ของผมเป็นของปลอมนะ แล้วก็ตัว ratchet มันจะเป็นน็อตสามแฉกนะครับ ของผมเป็นของปลอมอีกเช่นเคย แล้วก็อันนี้ ตัว ของอันนี้ มันจะเป็น มันจะไม่มีน็อตยึดนะครับ แต่เรียกเขาว่าของปลอมบางอันมันเริ่มมีน็อตมันเริ่มไม่มีน็อตยึดแล้วนะครับผม เป็นข้อต่อแทน แล้วก็วิธีเช็คหนึ่งนะครับ จะเช็คที่ตัวเบเบดนะครับ เอ้ยตัวตัวที่ชุดเบเบดนะครับ ตรงเนี้ยมัน ตรงเนี้ยมันจะเขียนว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ที่ได้ๆมันจะเขียนว่าเบเบด X แล้วก็อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วตรงนี้ มันจะเขียนว่า Make in เวียดนามนะครับ ตัว มันจะเขียนว่าเลยแต่ไม่รู้ว่าที่ชุดเชือก <coughs> ขอไป <coughs> ขอไปด้วยครับ ตอนนี้ผมตื่นมาตอนตีห้ากว่าเลย ตีห้ากว่า อืม ก็ ที่ชุดเชือกก็เช็คน่าจะเช็คตรงนี้ได้ครับ บี บี เอ็กซ์ เขียนแบบนี้ว่าจะเขียนแบบนี้ครับ ส่วนไอเนี้ยตรงเนี้ยมันจะดึงได้แต่ของปลอมเริ่มดึงได้แล้วนะครับ เพราะของผมก็ดึงได้ ของปลอมเริ่มดึงได้แล้วนะครับผม อันนี้จะเป็นตัวล็อกนะครับ วิธีใส่ก็คือแบบ ทุกคนเดี๋ยวผมลืมสอนวิธีใส่เลย เห็นตัวล็อกไหมครับทุกคน ปลดตัวนี้ออกนะครับ ตรงที่มันเขียนคำว่าล็อกเนี่ย เรา มันมีพลาสติกให้ดึงครับ แล้วเราก็เอาไอ้ตรงเนี้ย มาใส่เลยแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ แล้วแต่ทุกคนจะใส่นะแบบนี้ ให้เอาตัวของด้ามจับนั้น กดลงนะครับ มาพอมาตรงนี้ก็ปรับโอเคจนกว่าไอ้ตัวนี้มันจะขึ้นมา แต่ถ้าของใครไม่ขึ้นมาก็น่าจะเสีย หรือไม่นั่นก็ระบบล็อกไม่ค่อยดีนะ เดี๋ยว เดี๋ยวผม ขอไปใส่อันนี้ก่อน มันใส่ง่ายนะ เนี่ย เนื้อต้องใส่ให้ตรงจุดด้วยครับ นี่แล้วเราให้มันดังเกลี้ยง ก็เดี๋ยวผมไปรีวิวที่ชุดแบบเชือกกันก่อนเลยนะครับ แล้วก็เดิน ไป โอเครีวิวเสร็จ ต่อไปรีวิวนะครับ ยังรีวิวไม่เสร็จครับ นี่นะครับ วิธีใส่ก็ใครๆน่าจะรู้นะครับ ใส่ไปแล้วก็หมุนไปทาง เออ ทางซ้ายเออ เออ ต้องลองก่อนนะครับเดี๋ยวตูดเบเบดพัง อืมนี่คือร่องรอยนะครับมีรอยตรงนี้แล้วก็รอยตรงนี้ปั๊บปั๊บปั๊บ โกเลมล็อก ขอบมันทนแรงนะครับแล้วตัวมันหนักด้วยเคยชนะดานบัสเตอร์ในชีวิตจริงด้วยนะครับผมแข่งกับ พี่ข้างบ้านนะครับผมดานบัสชนะดานบัสเตอร์แล้วก็ ดานแดบเกอร์เอ้ยหรือดานแบ็กวะดานแบ็กเกอร์นะครับผม มา ready set three two one go shoot ดูสนามขยับ จัดการมาเลยโกเลมล็อก เอ้ย มันต้องทางตั้งท่าไม่ใช่หรอในเรื่อง รับไว้นะโกเลมล็อกลูก เบเบตัวนี้ พลังโจมตีสูงมากไม่รู้มันพูดแบบนี้หรือเปล่านะแต่แต่โกเลมล็อกมันต้องยึดตรงกลางไว้ก่อนนะครับหรือมันจะวนขอบ stamina ลงมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ มันอยู่ได้ไม่ค่อยนานนะ ตอนชุดแบบเนี้ย ที่ชุดมันพังหรือเปล่า เนี่ยมันชนกับขอบเนี่ยมันอยู่ไม่ได้นานนะ ลองใหม่นะครับ Ready set three two one go shoot โอ้ โอ้แรงจัดแรงจัด นี่นะครับ ชนขอบโคตรแรงอะทุกคน แบบคล้ายๆใบเลื่อยเลยนะครับผม ลูกทรงมันเป็นวงกลมตั้งรับได้ดีแล้วก็แบบยังไงอะ ลูกทรงเหมือนแบบ เออตอนหมุนเนี่ยเหมือนใบเลื่อยแล้วชนนี่โคแบบเกิดรอยเลยครับผม ก็ผมมีอีกตัวหนึ่งเป็น ลิโนคอนเป็นสายป้องกันนะครับ เดี๋ยวผมมารีวิวคลิปหน้าแต่ขอไปหาเบสมันมาก่อนนะครับ เบสมันหายไปไหนก็ไม่รู้ตกใต้เตียงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ อืม จะหยุดหมุนแล้วครับแบบตอนจะหยุดหมุนนี่แบบโคตรนานอ่ะ นี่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 เริ่มเปิดหมุดป้องกันตอนจะหยุดหมุนแล้ว นี่เริ่มเสียแล้วจะล้มแล้ว ทนไว้นะกูเลมล็อก โคตรเบียวคนชน ศึก ศึกคนเบียวนะครับผม เดี๋ยวผมลองที่ชุดแบบ สายกันก่อนเลยนะครับผมแบบสายดึงแบบนี้ ชุดเรานี่มันจะออกมา ไป มานะครับก็วิธีใส่สาย ถ้าของใครไม่มีขาวๆนี้ ของปลอมบางอันของบางอันไม่มีขาวๆนี้นะครับ ให้เราสังเกตจากด้านนี้นะครับ ห้ามใส่ด้านนี้นะ เพราะมันจะเป็น ถึงไม่ค่อยไปนะครับ ต้องใส่ด้านนี้นะครับผมใส่ตามที่เขาบอกให้ใส่เนี่ย มันจะมีมุมๆแบบนี้ แล้วก็มีตัวอักษรอยู่ฝั่งนี้ สังเกตได้นะครับ ให้เราเอาส่วนด้านขวาของสายใส่ไปเลยนะครับ จิ้มไปเลยครับ แบบนี้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตไปใส่ตัวของด้ามจับก่อนนะครับ โอเคใส่เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็วิธีประกอบใส่ก็เอาไว้ตรงนี้เหมือนเดิมนะ จะหมุนให้ดังแก๊กเลยก็ได้ แก๊กทีหนึ่งสองแก๊กก็ได้ มานะ Ready set three two one go shoot นี่นะ มันจะแรงกว่าที่ชูเชือกเล็กน้อยนะเดี๋ยวมั้งนะ แต่ถ้าฝึกที่ชูเชือกจนชำนาญอาจจนชำนาญอาจจะแรงกว่านี้ก็ได้นะครับ แรงกว่าที่ชุดแบบสายดึงแบบนี้นะครับผม ก็ไม่รู้ว่า วิสาดล็อตที่ผมสั่งไป มันจะมาถึงเมื่อไหร่นะครับ ใช่ไหมวิสาดล็อตใช่ไหมที่มันเป็นแบบยื่นมือแบบเนี้ยออกออกมาเนี้ยยื่นมือแบบเนี้ยใช่ไหมวิสาดล็อตใช่ไหมที่มันมีตูดแบบใหญ่ๆอ่ะน่าจะวิสาดล็อตหรือวิสาดหรือวิสาดแอโร่ก็ไม่รู้นะผมมันมีสองแบบร่างหนึ่งร่างสองร่างสามร่างสี่เออหรือว่ามันหรือว่าวิสาดล็อตมันหรือว่าวิสาดมันมีแค่แบบวิสาดล็อตวิสาดแอโร่และก็วิสาดอาร์ตถ้าใครรู้ช่วยบอกผมหน่อยนะคนที่รู้วงการเบบีดคนที่อยู่วงการเบบีดมานานนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมจะมาทำใหม่ถ้าวิสาดล็อตผมมาถึงแล้วแล้วก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวลินโนคอนถ้าหาชิ้นส่วนมันเจอแล้วนะครับถ้าถ้าหากไม่เจอก็ใช้แค่รัดเช็ดกับบิดของมันแล้วนะกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้โกเลมล็อกขอบ๊ายบายไปก่อนบายฝากกดติดตามด้วยโกเลมล็อกลูกบอกให้ฝากกดบอกกดติดให้คนดูกดติดตามหน่อยกดสิลูกบอกให้กดบอกให้กดบอกให้กดโอ้ กดติดตาม ช่อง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 อะไรวะ ช่องลูกพี่ผมด้วยนะครับ ชื่ออะไร ชื่อผมเหรอ ไม่ใช่ชื่อช่องอ้ายนะ อ๋อ จำใช่ได้